และนี่ครับคือฆาตกรจอมวางแผนสุดฉลาดที่ชอบวางกับดักและสะสมชิ้นส่วนของมนุษย์ก๊อฟอยากเล่าฮะ และนี่คือหนังไล่ล่าครับที่มีให้ดูแล้วถึง 2 ภาคครับ แถมยังทิ้งปมทิ้งภาค 3 ไว้แต่ไม่มาสักทีฮะ กับเรื่อง The Collector ฮะ ซึ่งในภาคแรกเองฮะเป็นเรื่องราวฮะของตัวหลักชายฮะที่เป็นช่างซ่อมบ้านที่ต้องการจะหาเงินให้กับภรรยาแบบวิธีทางลัดฮะก็คือการปล้น แต่ว่าดันไปเจอฆาตกรอีกคนฮะที่ได้ปล้นก่อนหน้านี้ไปแล้วฮะ แถมฮะยังวางกับดักมากมายภายในบ้านหลังนี้ครับ กันคนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือฮะ และตัวหลักของเราครับกับพรรคพวกเนี่ยก็ดันเลือกถูกบ้านซะอีกฮะ ก็เลยกลายเป็นความบังเอิญครับที่เราจะได้เห็นความเครียดต่างๆของกับดักภายในบ้านหลังนี้แบบสร้างสรรค์และก็สยองภายในเวลาเดียวกันฮะ จนนำไปสู่ครับภาค 2 ครับที่มีคนตุยมากขึ้นครับกับงานปาร์ตี้ที่มีคนกว่า100คนฮะแน่นอนว่าฆาตกรเนี่ยต้องการเล่นกับพวกเหยื่อสักหน่อยครับจึงวางกับดักฮะล่อเหยื่อฮะแบบว่าเยอะมากๆเลยนะฮะจนมีหญิงคนหนึ่งเนี่ยรอดออกมาได้ครับแต่ก็ไม่พ้นมือครับฆาตกรถูกจับไปอยู่ดีฮะเพื่อทดลองถึงเรื่องอะไรบางอย่างฮะและคนที่จะช่วยได้ก็ดันเป็นช่างซ่อมบ้านจากภาคแรกนั่นเองฮะถ้าอยากรู้ว่ามาถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ยต้องไปดูต่อครับในหนังนะฮะจะบอกได้เลยว่าแกภาค2นี้ก็โหดใช้ได้ไม่แพ้กันเลยครับแถมเหมือนก็ยังมีการทิ้งปมช่วงท้ายไว้อีกครับว่าอาจจะมีภาคต่อก็คงต้องลุ้นต่อไปครับแต่ส่วนตัวเนี่ยถูกใจคอหนังสยองขวัญอย่างแน่นอนฮะ